สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงานปะเลอะเทอะทะนะครับ จะพาไป ลงกระเตง ก็เป็นกระเตงที่เพชรบุรีนะครับผม อันนี้เราก็นั่งเรือออกจากชายฝั่ง เพื่อมุ่งหน้าไปหากระเตงนะครับ ก็เห็นไหมครับกระเตงอาจจะอยู่ ตรงกลางภาพนะครับ ตรงดำๆไกลๆนั้นใช่กระเตงหมดนะครับผม อันนี้จะเป็นแนวกั้น ระหว่าง ของแต่ละบุคคลนะครับ เอาไว้เลี้ยงหอย นี่นะครับ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้านะครับ เป็นกระเตงที่เราจะขึ้นไป ได้นั่งตกปลากันหรือว่าไป พักผ่อนกันนะครับผม นี่นะครับกระเตง อ๋อไม่ใช่หลังนี้นะครับผมไม่ใช่หลังนี้ ไปต่อนะครับ ไปต่อหลังข้างหน้านะครับผม ผมก็นึกว่าหลังนี้ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นหลังนี้นะครับผม เป็นหลังนี้นะครับ ที่เราจะขึ้นพักผ่อนกันและตกปลากันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่า ลงไม่มากนะครับ ก็พอได้ตกปลากันและได้พักผ่อนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราขนของขึ้น ขนของขึ้นนะครับ ถึงแล้วขนของช่วยกันขนของขึ้น คนละไม้คนละมือนะครับ อันนี้เจ้าของกระเตงนะครับผม นี่นะครับขนของเข้า อันนี้เป็นที่นอนนะครับ นี่เป็นห้องครัวเล็ก ๆ นะครับ ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ ส่วน ห้องน้ำ นี่นะครับ ห้องน้ำก็ จะเป็น ข้างๆ แล้วก็มีถังน้ำอยู่ประมาณ300 ลิตรนะครับ น้ำที่ให้ใช้อยู่บนกระเตงต่อคืนนะครับ ในห้องครัว มีเครื่องปรุงมีอะไรให้ บ้างบางส่วนนะครับ บางส่วนเราก็ต้องเตรียมมา อันนี้คือผู้สนับสนุนทริปนะครับ ปัจจะลงกึง ช่างเล็กนะครับผม ก็เป็นผู้สนับสนุนทริป นี้นะครับ เพื่อให้มาพักผ่อนกันนะครับ นี่เราก็ลงตกปลา ดูสถานการณ์แล้วปลามันค่อนข้างจะเงียบก็ตีเบ็ดทิ้งไว้นะครับ นั่งคุยกันไป ปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงกัน นี่ครับเป็นบรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับ ผมพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยนะครับผม ก็น่าจะดูห่างจากฝั่งประมาณสักกิโลหนึ่งหรือว่ากิโลครึ่งครับ ไม่น่าจะต่างจากนี้นะครับผม เพราะว่าเรานั่งเรือก็จะอ้อมเขาเรียกว่าทางน้ำ อ้อมไปอ้อมมานิดนึง เพื่อเข้าหาจุดหมายของกระเตง ของไตบีนะครับ กระเตงตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่เราถ่ายมาให้ดูครับ เป็นภาพที่จะตกดิน บรรยากาศก็ จะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นกระเตงใครกระเตงมันไม่มีใครรบกวนนะครับ ส่วนชาวประมงหาปลาก็ผ่านแต่ไม่ได้ผ่านใกล้เคียงนะครับ ผ่านไกลๆเป็นผ่านทางน้ำที่ว่าเขาเคยวิ่งประจำนะครับ บรรยากาศก็น่าพักผ่อนดีครับผม นี่นะครับ อันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนพระอาทิตย์จะตกดิน ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกก็น่าจะเริ่มหาอะไรกินกันแล้วครับ เพราะว่าดูสถานการณ์น้ำเริ่มลงปลาก็ไม่ค่อยกินครับ จะเป็นการนั่งพูดคุยกันมากกว่า เอาละครับ อันนี้ช่วงกลางคืนน้ำแห้งหมดนะครับ อันนี้ผมลงไป จับปู จะเป็นพวกปูลมปูอะไรนะครับ ตัวเล็กๆ เยอะแยะนะครับ ปู แต่จับไม่ค่อยทันเท่าไหร่ จับได้เท่าที่จับนะครับ ก็จะเป็น ขี้เลน ก็ลึกประมาณเอวครับ ถือว่าลึกมาก แต่ถ้ามีน้ำก็ ไปได้สะดวกครับ แต่ตอนนี้คือแห้งแห้งทั้งหมดแล้วครับ ต้องคาน คานอย่างเดียว ใช้ ทักษะตัวเองคาน ค่อยๆคานไปจับปู คัดเลือกเอาค่อยๆคานไปครับ ถ้าไปจับทันก็ได้ จับไม่ทันก็ ปูมันก็มุดหนีนะครับ เพราะมันลึกโคลนมันเป็น ขี้เลนลึก เป็นโคลนลึก ประมาณเอวครับ นี่ก็เริ่มจับได้ไม่กี่ตัวครับ ก็น่าจะประมาณสัก10-20ตัว 30ตัวน่าจะมีอยู่ ต้องคานไปเรื่อยๆครับผม ก็ถือว่ามาเที่ยวสนุกนะครับ เพราะว่ามีคนพามาค่าใช้จ่ายก็ เก็บไว้ครับ ไม่ต้องออกครับ เพราะว่ามีคนจ่ายให้ ก็เติมแค่น้ำมันรถไปก็ประมาณ300 บาท ก็ช่วยค่ากับข้าวนิดหน่อยนะครับผม ถือว่าเป็นทริปที่ ไม่แพงนะครับ ประหยัดด้วย แล้วก็สนุกด้วยนะครับ ก็ไฟส่องกันหาปูหาอะไรก็เป็นทริปสนุกนะครับ ไม่ได้ เจาะจงมากมายอะไรที่ว่าเราจะเอา เป็นพวก ผลพลอยได้เยอะมากเกินเงี้ยแบบว่าเหมือนได้ปลาเยอะได้ปูเยอะอะไรมันไม่ใช่ ที่เราต้องการ คือเราต้องการคือพักผ่อนบรรยากาศ แล้วก็ อยู่ร่วมกับเพื่อนฝูงนะครับ คุยปรึกษาหรือเฮฮากัน นี่นะครับก็ น่าจะคานรอบกระเตงก็เกือบชั่วโมงครับ เพราะว่าไปไหนไม่ได้ครับมันติดแน่นครับ มันต้องค่อยๆไปครับ ที่จริงก็ว่าจะเอาปูสักครึ่งตะกร้า ไม่น่าได้ครับ ได้มาสัก10-20กว่าตัว เพราะมันไปยากครับ มัน โคลนมันดูดเราแรงมากครับมันก็ไม่ได้ดูดแรงคือมันลึกมาก ก็ต้องคานเอาไอ้ฝาโฟม วางแล้วก็อยู่บนฝาโฟมคานไป เรื่อยๆส่องดูไปเรื่อยๆถ้ามันอยู่ใกล้มือเราก็จับเอาได้เลย นี่นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้เตรียมของอะไรไปมากมายก็คือแค่ไปตกปลาหรือว่าพักผ่อนนะครับ นี่นะครับก็คานค่อยๆคานไปแล้วก็นี่ก็จับได้ตัวหนึ่ง คานไปเรื่อยๆนะครับ คานก็ไม่ได้ไกลไม่ได้เยอะด้วยนะครับ รอบๆกระเตงนะครับถ้าไปไกลก็กลัวจะกลับไม่ทันนะครับ เหนื่อยครับ อันนี้กับข้าวตอนเช้านะครับเป็น ดูแล้วน่าจะเป็นกุ้งกับปลาหมึกที่สั่งซื้อมาทำเหยื่อนะครับปลาไม่กินก็เป็นเหยื่อคนต่อไป ก็มาทำกับข้าวนะครับผัดผักบุ้งอะไร ทอดอะไรนะครับอันนี้ช่วงเช้าครับปลากินตัวหนึ่ง ช่วงปลากินบางทีก็ถ่ายไม่ทันนะครับ กระเตงที่มาวันนี้ก็จะเป็นพวก ปลากดทะเลกับ ปลาหมูถ้าจำชื่อไม่ผิด แล้วปลาวัวไม่ใช่ปลาหมูปลาบัวเป็นปลาวัวนะครับ ก็มีอยู่2ประเภทที่ได้ก็คือปลา กดกับปลาวัว นี่ครับเดี๋ยวรอดูปลาขึ้นมาก่อนครับว่าเป็นปลาอะไร เห็นแวบๆอันนี้น่าจะเป็นปลาวัวนะครับ อันนี้เป็นปลาวัว ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับประมาณ4นิ้วนิดๆ3นิ้ว4นิ้ว ก็พอเป็นปลาย่างนะครับ นี่ทรงมันก็ จะแปลกๆหน่อยปลาทะเล นี่ครับกับข้าวก็ เริ่มครบแล้วครับส้มตำ ไข่เจียวนะครับแล้วก็ผัดผัก บุ้งไฟแดงอันนี้ปูที่ได้มาเมื่อคืนนะครับ ต้มร้อนๆนะครับ ผลงานก็ประมาณนี้ครับปลากด 6-7 ตัวนะครับแต่เมื่อคืน ก็ออกไปลองย่างกินนะครับประมาณ 2-3 ตัว แล้วก็มีปลาวัวอีก ก็เอาไปลองย่างกินดู 3-4 ตัว ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผลงานปลาที่ตกก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ ก็พอได้ ไซส์ก็สวยๆนะครับ ก็ระหว่างรอเรือ ไต่มารับก็ ลองเหวี่ยงแหเล่นๆสักทีสองที ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับที่ได้ชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมีโครงการ ลงเรือ แต่ตอนนี้ทางโปรดิวเซอร์บอกว่าเดี๋ยวหาทุนก่อน ส่วนผมก็พึ่งพาอาศัยเขาไปครับเพราะว่าทุนเราไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ถ้ามีคนติดตามเยอะๆก็เผื่อมีรายได้ก็อาจจะ พาชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวเลยนะครับสวัสดีครับ